สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาอัดคลิป อัดคลิป มาต่อไก่เนาะ มาต่อไก่ พักกินข้าวเที่ยงอยู่เนาะ ก็เลยอัดคลิป กินข้าวเที่ยงอยู่ร่องเนาะ ร่องน้ำเนาะ พอให้มีน้ำล้างไม้ล้างมือ แล้วก็ดื่มกินได้เนาะ ใสสะอาดน้ำ บักซาโดหนึ่ง เป็นมื้อแรกแหกหมานเนาะ ถึงเอามาแหกหมาน มาแหกลองเบิ่ง ก็อุปกรณ์เนาะ จะมีหลักๆก็มีไก่ต่อ สองมาก็คือปืนนะ ปืนลูกกดหรือว่าปืน ปืนแว่ง ตอนนี้พักเที่ยงเวลา เอ่อ หนึ่งโมงยังสิบนาทีเนาะ ต่อไปตอนเช้า นี่ก็ได้ต่ออยู่สามคอนเนาะ สามคอน คอนที่หนึ่งแม่นถือว่าคอนแรกของบักซาโดก็บ่ผิดหวังเนาะ เข้าไว ต่อเข้าไว ขันสองสามครั้ง แล้วก็ตีปีกขันสองสามครั้ง ไก่ป่าก็เข้ามาเลยนะ แล้วก็จัดการให้เนาะ <coughs> แล้วขั้นที่สองมันไปวางแล้ว วางคอน มันอาจจะเข้าใกล้เกินไป หรือว่าอาจจะเฮาบ่ฮู้จุดไก่แน่เนาะ ไปแล้วมันบ่เข้าเนาะ บ่ฮู้ว่ามันใด บางทีอาจจะเฮาอาจจะเข้าใกล้เกินไป ไก่อาจจะตื่นออกมาเนาะ คนที่สองก็ได้อีก จะให้เบิ่งผลงานเนาะ ผลงาน ห้าวคึกคักดีเนาะ ผลงานตัวนี้เป็นแต้มแรก แต้มทำอิฐ ก็ไก่หนุ่มๆ เลื่อยก็สิสูสีกันเนาะ อาจจะแก่กว่าบักซาโดหนึ่งน้อยหนึ่ง ผลงานที่สองก็แต้มที่สองก็เดือยยาวอยู่ ก็พักกินข้าวเที่ยงเนาะ ก็บ่ บ่มีหยังหลาย อาหารมื้อสวยก็มีซี้นต่อง แจ่วแมงดา โอ้ ข้าวเหนียวเนาะ แล้วก็ข้าวหลาม ข้าวหลามต่อไก่นะ บ่แม่นข้าวหลามปิ้งไก่เด้ ก็มีแต่เท่านั้นอุปกรณ์เนาะ ยาจูดกันยุงมีเท่านี้ อุปกรณ์ที่ข้อยติดโตมา ส่วน เอ่อ ตอนแลงก็สิสืบต่อลองเบิ่งอีกเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็พักกินข้าวสวย ไก่ก็บ่อยากขันแหน่ ก็ข้อยก็เจ็บเข่าแหน่หน่อยหนึ่ง ก็เลยย่างลำบาก ต่อได้น้อยคอนเนาะ จ้ะ ฝากติดตามผลงานเนาะ บักซาโด ซาโดหนึ่งเนาะ โตนี้ไก่ป่าสายเหลือง สายเลือด จากไก่ต่อบ้านป่าลำปางเนาะ สายเหลืองจากไก่ต่อบ้านป่าลำปาง ตัวนี้เป็นลูกคอกของเฮาเองเนาะ กะอายุประมาณแปดเดือน แปดเก้าเดือนเนาะ ตัวนี้ มื้อแรกเนาะ จะเอาออกมาต่อ เพราะว่าบ่มีค่อยมีเวลาแหน่ แล้วก็มักเป็นพิเศษ ไก่ตัวนี้ตีปีกแฮงเนาะ ตีปีกแฮง ขันดี เสียงตัดใหญ่เนาะ เฮามักไก่เสียงตัดใหญ่ โอเค ก็ฝากติดตามผลงานแหน่เด้อเนาะ ไก่ ไก่ต่อบ้านใหม่โพนโฮงเนาะ ไก่ต่อสายเหลือง สายหมานเนาะ กลุ่มไก่ต่อของเฮา เฮาเป็นแอดมินอยู่ ก็เป็นชื่อว่า <coughs> ไก่ต่อสวยงามสายหมานเนาะ เป็นภาษาลาว ไก่ต่อสวยงามสายหมานเป็นภาษาลาวเนาะ ตอนนี้ก็มีสมาชิกอยู่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย คน ก็ท่านใดอยากติดตาม อยากเข้ากลุ่มนำกันก็ลองพิมพ์ลองค้นหาเข้าไปเบิ่งเนาะ ก็จะมีลิงก์กลุ่มให้ เอ่อ ด้านล่างของโพสต์นี้เลยเนาะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ตอนนี้ก็ห้านาทีแล้ว ก็เป็นเพียงการถ่ายคลิปเล่นๆ ซื่อๆ พักเที่ยงก็บ่มีหยังหลายเนาะ ข้อยก็ต่อไก่บ่เก่งเนาะ ต่อไก่บ่เก่งก็มาฝึกมาเรียนแหน่ ก็เริ่มต่อมาได้ประมาณปีสองปีละ แต่ว่าก็อาศัยช่วงเวลาว่าง ต่อบ่เก่งเนาะ บ่ค่อยว่าง ขอขอบใจเด้อเนาะ ขอขอบใจ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ บ๊ายบาย